สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัย ลำเพลิน Official บรรยากาศตอนเที่ยงๆครับพี่น้อง ตอนเที่ยงๆนะครับ ตอนนี้เที่ยง 5 นาทีครับ กับบรรยากาศ นึ่งข้าว ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวครับ ทางพู้นก็สิซุปหน่อไม้ครับพี่น้อง พู้น มีปืนพร้อมครับ พู้นน่ะ โอ้ย คนมีไฟเนาะ เจ๊นุ้ยคนมีไฟ โอ้ เพิ่นมีน้ำใช้เลย ดีใจนำเด้อ
มีแล้ว ถังละ 25 พุ้น
ถังนี่บ่ 25 บาท
แม่น
แม่ ขายเอาโลดบ่ ถังละ 25 บาท บ่แม่นอยู่เมืองนอก พ่อแหลมสิซุปหน่อไม้หรือแกงหน่อไม้น้อ อุบ่
มาเด้อ มาอุ
ได้ ได้
แจ่ว แจ่วแซ่บ
ไปดูเฮาเข้าใต้เวทีบ่จักหน่อย ผูกเปเนาะ เลิศเลิศ มันตกบ่แฮงดอกซ้ำ ผูกเป ฮะ เออ จักหน่อย
เสน่ห์ใต้เวทีแหม
คำว่าจักหน่อย เข้าใจบ่ อีกสักครู่ จักหน่อย จักหน่อย ภาษาอีสาน อีกจักหน่อย อีกจักหน่อย อีกจักหน่อย
ค่ะ เข้าใจ เข้าใจ ใส่แป้นอยู่
หม่องใดสูงก็ต้องขุดลงนะพี่น้อง ซาร่าไปไหนอ่ะ
ซาร่าแจกเงิน 7 บาท
<laughs> พญาจอยแล้วขยันนะ พญาจอยคนโสดนะครับผม ผู้ใดต้องการคู่ครองนี่เด้อครับนี่ ขยันคักนี่
ครับ บ่เอาดอกครับ
เอาบ่เอาติ
เมื่อยๆ ครับ เมื่อย
โอ้
เราบ่ได้มักผู้หญิงเนาะ เรามักผู้ชายด้วย
เอาติ เอาผัวแล้วแหม สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า <laughs> เอาผัวแล้วพะนะโอ้หาแดกดาก <laughs> เดี๋ยว แต่สิเป็นตาหัวเนาะเราแต่งผู้หญิงเนาะ แต่งบ่ยายจอยปิดวงแต่งบ่
บ่ครับบ่
แต่งรถ เออ ได้เกิดก็เป็นผู้ชายมาจักเนาะ
บ่ครับอยากอายครับ
เออ
อยากอาย
อยากอายข้ามาสิ
จ้า
ผู้ใด โอ้ ฮะ เออ เออ ยิ้มถือกใจเด้ น้องโม่แหม
กำลังใจแท้
เออ บรรยากาศตอนเที่ยงครับพี่น้องครับ มาหมวนน้ำกันเด้อพี่น้อง ลาดอย่างเดียวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอย่างเดียว เพราะว่านอน หลายเติบละ ท้ายฤดูกาลแล้วนะครับท้ายฤดูกาลแล้วนะครับ พี่น้องว่าให้กำลังใจ คิดดีทำดียึดมั่นในความดีครับพี่น้อง จริงใจ บ่เสแสร้งนะครับผม ซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณ นะครับผม สุดยอดครับสุดยอดวันนี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ รางวัลที่หนึ่งไปเลยพี่น้อง มื้อใดน้ออ้ายสิพ้อ เห็นว่ารูปหล่อก็แจกฮักเรื่อยไป พ่อแม่ลูกนอนนำกันไหม พ่อแม่ลูก พ่อแม่ พ่อแม่ลูก เออ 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 โอ้ คลองน้ำไหลตัวนี้เนาะ
แม่นจ้า
นี่คลองน้ำไหลครับพี่น้อง
แต่ไม่ตกหรอก
ไม่ตก
ฝนไม่ตก ป๊าด แข่ง ปลาก้อยเนื้อแท้
ลุกมาถ่าย ลุกมาถ่ายดีๆ
แค่ 1 นาทีเองเนาะ เป็นช็อตยังไม่ถ่ายเลย
โอ้
คนตามยังไม่ถึงพันเลย
เหรอ ปีหน้าแอดรับกางเต็นท์อีกสี่เต็นท์นะครับ เฮ้ย ไม่รับค่ะ แฟนน้องโม
บ่แม่นหรอกครับ
แฟนน้องโมเป็นไงมั่ง แฟนน้องโม เอาก็ แฟนน้องโม แฟนน้องโมไม่ต้องเขินนะ นี่ครับแฟนน้องโมนะครับ เออ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว มื้อแลงสิจับมานั่งคู่กันสัมภาษณ์กันอยู่
บ่ บ่ครับ
<laughs> โสโบทีชีวิตโอเลย
เพื่อนมึงงั้นเว้าไปซื้อหรอครับ
เออ เออ เออ
ครับ
เดี๋ยวมื้อแลงสิจับ เดี๋ยว พยาบาล เดี๋ยวมื้อแลงสิจับมานั่งคู่กันอยู่ เปิดใจ เปิดใจก่อนปิดวง เออ
หนุ่ม
เปิด
คอนวอยแอบชอบสาวโอที
เออ เปิดใจก่อนปิดวง โตเปิดใจก่อนปิดวงจะรุ่งหรือจะร่วง เออ เอา ขอบคุณพี่น้องป้องปายนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ บรรยากาศนะครับ ตอนนี้เที่ยง 15 นาทีครับ อากาศยามเที่ยง อ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม